โอ้สู้ค่ะ
ซีซ่า
สู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะอุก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 ะ
ซีซ่าอยากกลับบ้าน ไหนไหนนะอยู่ไหนไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนมองไม่เห็นเอ๊ะเดี๋ยววะ
หยิบหยิบเลยเดี๋ยวตก เอาแล้ว
จะ ผมน่าจะ มีเวลาอีกไม่นาน ยังไงคืนนี้ผมขอสักทีนะจ๊ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวบินนี้กำลังจะมุ่งไปสู่เกาะมาดากัสการ์ขอให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยและไว้ใจกับสายการบินอุ้ยอุบัติเหตุแอร์ไลน์ว้ายโอ้โหโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเนี่ยอยู่ดีๆเครื่องบินก็เกิดปัญหาตรงนั้นเป็นรูนี่รูกัปตันกัปตันฉันจะตายไหมเอาแล้วโอ้โหเขาคอ ลอยเกลื่อนช่วยด้วยเราต้องเกาะที่มั่นไว้ ให้มั่นคง โอ้โหกระแทกตกเครื่องบินยากระ The Forest โอ้โหฉากนี้ก็ The Forest อีกเหมือนกัน ไม่คิดว่าเล่นเกม The Forest แล้วมันจะเป็นจริงต้องออกไปจากที่นี่ได้โอเค ระหว่างนี้สำรวจได้ไหมสำรวจหาของ ต้อง survivor แน่นอน มีของหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีออกออกก็ออกออกนะ ออก แล้วก็ไปที่เรือฉุกเฉินชูชีพเรือฉุก เรือฉุกเฉินชูชีพ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กัปตันก็คือนายประสบอุบัติเหตุ ไปขึ้นเรือเลยละกัน อ๋อที่นี่ที่ไหนเนี่ยเหมือนกับจะเป็นเรือชูชีพเราจะแล่นมาอยู่แถวๆก็เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณคุณคะคุณคะคุณคุณคุณคะ
นี่แหละได้ไม่แหกปากยังดังเนี่ย
อะ รอฉันแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ แม่คงมาน่ะ โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้เออพายพายพาย
จ้วงจ้วงโอ้โหโอ้โหโอ้โหอื้อหือ
จ้วงก่อนแป๊บนึง รอรอแป๊บนึงค่ะแป๊บอืมอืมอืม
อื้อหือ โอ้ โห เร็วจัดเลยอื้อหือ
นี่หญิงไทยต้องแข็งแกร่งแบบนี้พนักสารสาวออฟฟิศ
โอ้โหนี่
อืม
อื้อหืออย่าคบผู้หญิงยิงเรือนี่พายเรือมาอย่างเลย
อืม นี่ไง
อื้อหือ
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เจอ
ลุกแป๊บนึงค่ะเก็บเก็บก่อนค่ะเอ่อลงสมอด้วยค่ะลงสมอไอ้ลงสมอเรียบร้อยแล้วค่ะเออโอ้
โอ้ โอ้โห เฮ้ย มีระเบียบเรียบร้อย
ยแป๊บนึงหัวที่หัวตำเออสสวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีอืม
สะดุดโอ้ยหน้าฝรั่งเสียงไม่น่าจีน
อืม โอ้ไปเอาโอ้ไปลูกครึ่งโอ้ลูกครึ่งโอ้
อ๋อลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งอ่าจีนกับอเมริกา
ไม่ใช่ร้อยเอ็ดของแก่งนี่แหละ
ไม่ทราบไม่ทราบว่าอ๋อที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อเรือเรือมาจากไหนเนี่ย
คือดิฉันมาจากบนฟ้าแล้วก็ตกลงมาแล้วเมื่อคืนประสบอุบัติเหตุค่ะกับเอ่ออุบัติเหตุ
เรือ
airline ค่ะสายการบินค่ะแล้วก็ลอยลอยแพมาเพิ่งได้สติที่เนี่ยค่ะแล้วก็เจอคุณคุณน่าจะอยู่นานสังเกต
ดู
สังเกตจากกางเกงนี่น่าจะมากประสบการณ์อยู่นะคะ
กล่องเรือจะตกลงมาเนี่ยอ้วกตกมาก่อนเรืออีกเนี่ย
อ๋อกลับมาก่อนหลายเดือนแล้วใช่ไหมคะแต่โอ้ยรอดแน่เลยมีคน professional รอดแน่นอน
นี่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 
คะ
เรือดูกางเกงว่าเนี่ยเพิ่งยังเปียกเพิ่งเพิ่งขึ้นน้ำเมื่อกี้เลยเนี่ย
เอ อ
จะถามว่าที่ไหนกูยังไม่รู้เลยที่ไหนเนี่ย
สัสสัสสัส
โอ้
น่าจะอย่างอย่างน้อยน่าจะตกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
สองนาทีจะถึงหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยว่ามาเหยียบจริงเนี่ย
โอ้โห
อ้วกำลังจะบินกลับไปประเทศจริงไปที่ก้งตะกุงอ้ว
อ๋อ
บินตรงไปจริงเออไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนี่ยิงเสียงดังปี้ป้อปี้ป้อปี้ป้อปิ้ว
อ่าถ้าเรามัวแต่ยืนคุยกันอย่างนี้เราไม่รอดนะครับ
ก็คิดเหมือนกัน
เก็บหินก่อนเลย
ใช้ชีวิตใช้ชีวิต
โอเคโอเคเราต้องใช้ชีวิตอ่าสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stranded Deep
นี่ ครับ
นี่ตอนนี้ก็
นี่เก็บเก็บก่อน
มากับลุงหนึ่งไลคิระ Channel เนี่ยสวัสดี
เฮ้ยเรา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 เลิกทะเลาะกันสัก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 พักนะ
อ่ะเราเริ่มเราอ่ะลุงลุงลุงเราต้องวางแผนเว้ยว่าใครจะทำอะไรใครจะรับผิดชอบอะไรโอเคไหม
สักพักนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเก็บของริมหาด
เดี๋ยวดูในนาฬิกาก่อน ก็คือว่าตอนนี้ค่า เอช พี มีเต็มหลอดอาหารเต็มหลอดน้ำเต็มหลอดแล้วก็
โอ้โห
เอส พี เอฟ นี่น่าจะเป็นเรื่องของแสงแดดเดี๋ยวตัดไม้ก่อน
อ่า ทุกอย่างโอเค
เอางี้ดีกว่าลุงลุง
ผมจะเก็บของริมหาดแป๊บนึง
โอเคได้ได้
ผมเช็คของริมหาดนี่วิธีการเอาชีวิตรอดในแล้วกูจะพูดจริงทำไมเนี่ย
<laughs>
<laughs> roleplay ได้เลย
ถ้าเอาจริงๆนะถ้า roleplay เนี่ยผมเป็นผู้หญิงทั้งโปรเจกต์กันนะ
<laughs> แสบ
แสบแสบคอนะ
คนดูน่าจะรู้สึกแสบหู นี่ไงผมเจอหีบนี่นี่ผมจะเช็คหีบก่อนอ่าเขาเรียกว่า
อ๋อ
survive แบบว่าหาของ
แบกมาได้ไหมแบกมาได้ไหมหีบ
ได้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 
โอเคโอเคโอเค โอ้โหตกเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหนี่ผมใช้หินตัดไม้ไปไงสุดยอดไหมโอ้โหโคตรโคตรเก่งโคตรเก่งนี่ตัดไม้ก่อนสิ่งแรก
มาแล้ว โอ้โห จาก จาก ผมว่า ผมผมยังไม่เปิดดูนะแต่ผมแต่ที่ผมลองชั่งน้ำหนักนะผมว่าแม่งต้องเป็นไม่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 ใช่กัปตันก็กัปตันแม่งนอนในนี้แหละดูตรงไม่รู้ว่าหลงศพ
ลุงลองลองวางลองวางผมทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างวะ
ไหนสิ
นี่นี่นี่ตึ๊ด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 
ติด
ตึ๊ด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 
ไอ้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอไหนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนลองดูสิ
เช็คของเช็คของมีอะไรบ้าง
อ๋อ มีเครื่องยนต์มีผ้าแล้วก็เอ่อ
อ่า
air tank อ่ะคล้ายๆกับสกู บ้าใช่แล้วก็
air tank อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับเอ่อเครื่องยนต์ฝ่ายใน
โอ้เป็นเครื่อง
ใช่ในในส่วนของเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
เป็นเครื่องยนต์หมดเลย อ๋อเป็นเครื่องยนต์หมดเลยที่มาเออไว้ในกล่องเนี่ยแหละไม่ได้ใช้
เอางี้ดีกว่าลุงเรา
เอาชีวิตรอดก่อน
เราต้องเอาชีวิตรอดกันก่อนโดยการนี่
นี่ไง
นี่ถ้าหิวใช่ไหมไม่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 มะพร้าวตกข้างล่างอย่างงี้ไม่ไม่ปลอดภัยนี่ลุงดูนี่ลุงดูดู
มะพร้าวนี่ไง ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
หญิงแกร่งหญิงแกร่ง
เฮ้ย เย็ดเข้ เฮ้ย พลิ้ว พลิ้วไหว
เอออืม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 
ลิงลมลิงลมลิงลมอื้อ ฮือ อาชีพเก่าอยู่ปักใต้อะเรา
อืมสักหนุมานถวายแหวนนี่นี่ยี่ยิบขึ้นมานี่
<chuckles> เย็ดเข้ โอ้โฮ เป็นลิงมันยังบิด
นี่
สองสามที
นี่อืมในทีเดียวนี่เออเป็นไงแข็งแรงเสร็จปุ๊บนี่ยังไงวาง
อันนี้เด็ดทีเดียวนึกว่าดอกไม้ <laughs> ไหนไหน
นี่เดี๋ยว
เอาวาง โชว์
ปอกปอก
อื้อฮือ
อืมไม่ไม่ต้องห่วงค่ะ
อื้อฮือ อื้อฮือ
เออ
อื้อฮือ
อ่ะดื่มได้เลยค่ะอันนี้
เฮ้ย
กึบเลยกึบเลยจบเลยจบเออนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สุดยอด อื้อฮือเอ ออะอะ ปอกปอก
อ่านี่นี่นี่
ปอก ปอกสดชื่น สดชื่นเหลือเกิน
อ่ะแบ่งแบ่งกันคนละครึ่ง
อา อา แบ่ง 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 แบ่งแบ่งกันคนละครึ่งนะ
ได้ได้ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่านี่
อื้อฮื อ ไปไป
อ่ากินกินกินโอ้ย
เอาสักหน่อยหนึ่ง
แซ่บแซ่บ
นั่งกิน อื้อฮือ ดี
มาลุง
เดี๋ยวผมจะคราฟคราฟบ้าง
เรามาตัด
เดี๋ยวผมคราฟก่อน
ตัดไม้ก่อน
คราฟใบมีดก่อน อา
อ่า
มา ๆ ๆ ตัด ๆ ๆ ๆ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบอาหารเองแล้วเดี๋ยวลุงรับผิดชอบแบบสร้างบ้านดีกว่า shelter โอเคไหม
เฮ้ย เอางี้ดีกว่า เราเอาอาหารมาสร้างบ้าน
อ๋อ
ผมว่าน่าจะเหมาะกว่า เราต้องคิดอะไรให้มันแบบว่า
อ่าใช่ใช่
ไม่เหมือน เอ๊ะ จ้ะ
เฮ้ย
นี่มันอะ นี่มันอะไร
ลุง
<laughs> เฮ้ย
ลุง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 
ฟรีไฟเฮ้ยๆๆ
ลุงมองไม่เห็นผมหรอกนี่พรางตัว
เฮ้ย ทำไมขยับได้
พรางตัวอืม
เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ ทำไมขยับได้
ไม่รู้หรอกมองก็ไม่เห็นหรอกนี่พรางตัวเนี้ยขนาดไหน
เมื่อกี้เนี่ยอ้วเห็นบางอย่างขยับได้ตรงนี้
อ่านี่ไงเป็นไงคาถาพรางตาพุทธังกำบัง
เจ้าป่าเจ้าเขาอื้อฮือเจ้าป่าเจ้าเขาแน่นอนเจ้า
ธัมมังกำบังทำสัก
จะ คนดู เราคิดว่าคนดูเขาจะว่าเราปัญญาอ่อนสักทีไหม
อ่าตัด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 อ่านี่
<laughs> ตัด ตัด ตัด
อ่าตัด
เดี๋ยวผมต้องทำอาวุธก่อน
ตัดจะได้เป็นใบ
อ่า ได้นี่มาแล้ว มีด แล้วก็เดี๋ยวจะทำไอ้ที่ทำเชือกเหรอ
ตัดตัดตัด
อ๋อ นี่ทำเชือก ทำเชือก
เดี๋ยวมันจะมืด
เดี๋ยวต้องทำอาวุธก่อน
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเอ่อบ่ายโมงลุงเราต้องรีบเราต้องรีบมี
สับๆ ๆ เฮ้ย
shelter แล้วนะ
ไป ไป ใช่ ๆๆเฮ้ย
เดี๋ยวขอครับไอ้นี่ก่อนดีกว่าอ่ามีด
อะไรเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย
อ๋อขาดเชือกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทำเชือกก่อน
จะต้องหาของ
เชือกก็ต้องใช้ไปจากที่ผมเรียนมานะ
ไปกับ อา
มันต้องใช้ใช้ใบกัญชาเว้ยลุง
เฮ้ย เขา เฮ้ย คุณเรียนที่ไหนวะ น่าไปศึกษาด้วยจริง ๆ เลย อยากจะจบมาสักใบจริง
ไม่
ๆ <chuckles>
ผมผมจบที่อัมสเตอร์ดัม
อยากจะจบมาสักใบจริง
อ๋อนี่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 มันเป็นมันเป็นใบยูคาลุงใบยูคาเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติว่าเหนียวอ่าใบมันจะเหนียวแล้วก็มีเส้นใยที่แบบค่อนข้างที่จะแบบทำเป็นเชือกได้อยู่อยู่รูปคงรูปได้นานอะไรอย่างเงี้ย
ๆ อา อา
อ่านี่เป็นไงความรู้
เฮ้ย นี่นี่มันประสบการณ์ Survival
ใช่นี่
มันธรรมดาที่ไหน
ไม่ธรรมดานี่ผมได้ได้มีดยาวแล้วผมมีคลอโรฟิลคอร์บอติลคาร์บอเนตละ
คนคนนี้ เดี๋ยวผมกำลังหา
ใบยูคานี่ของดีต้องเก็บไว้
หา หาของไปทำเชือกก่อน
เดี๋ยวขอผ้าเฮ้ยเราต้องทำแคมป์ไฟก่อนนะเอางี้
นี่ เดี๋ยวต้องทำอาวุธก่อนไง จะได้ จะได้เอาไปตัดง่าย ๆ ก่อนเดี๋ยวนะปึ๊บ
เอางี้ลุงขอความเห็นของลุงหน่อยว่าเราจะนอนตรงไหนดีคืนนี้
อะฮะๆ นอนเหรอมันก็ต้องนอนในร่มสิวะจ่า
อืม
นอนกลางแดด ตื่นเช้ามาแดดเผาตายห่านะ ตาหายไปข้างหนึ่งนะ
ไอ้แต่ว่าถ้าตามหลักเซิร์ฟเวอร์นะถ้านอนตามหญ้าตามพงเนี่ยสัตว์มีพิษมันจะมากัดเราได้นะเว้ยลุงพวกแมงป่องงูอะไรอย่างเงี้ย
อา สัตว์มี แมงป่องกับงูเกาะแค่เนี้ยนะ
ใช่
มันมีเหรอวะ มีก็จับ
ลุง
มีก็จับ
ลุงลองคิดดูว่าในพุ่มนี่มันจะมีอะไรอาหารลุงยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
เออ เออว่ะผมก็มองไม่เห็นอาจจะมีบางอย่างโผล่มาก็ได้
เพราะฉะนั้นเรานอนบนต้นไม้ไหมบนต้นมะพร้าวข้างหน้านู้นไหม
โอ้โหถ้าเทพจ่าแล้วคุณจะว่าอย่างนั้นเราก็ผมว่าก็นอนแม่งอย่างนี้เลยไหมล่ะเนี่ย คุณก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ดึงไว้ไง หลังกันไว้ไง
เอา
แล้วก็คนละมุมเออ
เอา
แล้วก็
เอาดิว่า เอาดิเอาดิอ่ะ
เออ เออ
อ่ะนอนอย่างเงี้ยอ่ะนอนอย่างเงี้ยล่ะ
เออเออเนี่ย อ่ะเออ
เออโอ้โห
เห็นไหม นี่ไงไม่มีไม่มีข้างล่างก็กักไม่ถึง
โอ้โหข้างสุดยอดสุดยอดแถมได้ออกกำลังกาย
เป็นไง ไอคิว อ่ะตื่นมาขาเป็นปั้น
ไม่น่าไม่น่าเลย
ไม่น่าถาม
ไม่น่ารู้จักกันลุงเลย
<laughs>
เฮ้ยลุงลุงลุง
แต่ว่าทำเชือกก่อน
ลุงลุง ลุงลุงเห็นทุ่นข้างหน้านั้นไหม
เฮ้ยเออว่ะ
เราเราเราลองไปสำรวจไหม
เออวิธีการเอา survive ให้ดีที่สุดคือหาของที่มีอยู่ก่อนดีวะ
อ่า
เออรอบข้างนี่ไงนี่มีของแบบต้องว่ายไปเช็คให้หมดก่อนเผื่อมีของแบบช่วยเอื้ออำนวยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอ้ยเทพจ่าอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผ้าครับ
ผ้าผ้าผ้าเอาทำอะไรได้เนี่ยโอ้โหแบกเป็นโอ้โห
ใช่ ชีวิตจริงใครเคยเห็นคนถือผ้าท่านี้บ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว จ่า จ่าผมสงสัยว่า ผ้าเนี่ยมันตกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออว่ะ
มันแข็งมากเลยนะดูมันอยู่โค้งทรงมันอยู่
อยู่ทรง
มัน
ผ้าอยู่ทรง
อยู่ทรงจัดเลย
ไป
ไปดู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 
เราลองไปดูว่าตรงทุ่นนี้มีอะไรปึ๊บ อุ้ยข้างบนมีกล่องเหมือนกัน
เฮ้ยมีกล่องมีกล่อง
อ๋อมีมี
มีของปะ
emergency เขาเรียกว่าแบบว่าของที่
เฮ้ย
ของที่ว่าเอาไว้กินกินยามฉุกเฉิน
อันนี้มี อ๋อ อ๋อในในตู้นี้ไม่มีอะไร ตู้นั้นมีป่ะเทพจ่า
โอเค มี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 เยอะเลยผมได้มาเยอะเลย
เฮ้ยมีเหรอไอ้ตู้เหล็กแน่เลย
ผมว่าเราเราเราควรเอากล่องไปเอาไปเก็บของ
ใช่เออเออใช่ใช่แบกแบก
ไป
ตืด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 
ตืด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 
โอ้โห
ตืดตืดตืด
ลังเลยเฮ้ยจ้า
อะไร
จ้าข้างๆฉลามฉลาม
ว้ายว้ายว้าย
ไอ้เวร เวรไอ้
ไปไปไปยายายไปเลย
โอ้โหมาเฮ้ยไปจ้า ขึ้น
ไปเลยไปเลยตืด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 
ไปโอ้โห
โอ้โห
มายังไงอยู่หรือปาดมาด้านข้างดีไม่งับขากู
แล้วแบกลงมาด้วยนะประเด็น อ่ะ
เออไปวางไปวาง
โอเควางตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวไปจ่าเหลือฝั่งนี้ว่ะเหลือเหลือซากเหมือนซากเรือเล็กๆเหมือนกัน
งั้นงั้นลุงไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมขอ
โอเคเดี๋ยวผมไปดูของ
มีอะไรดีๆก็
เพื่อจะขนกลับมาให้หมด
เดี๋ยวผมเอาพวกอันนี้ใส่เข้าไปนี่นี่นี่
มา
ใส่เข้าไปค้อนยังไม่ต้องใช้
เย้ยปลากระเบน ปลากระเบนเขาบอกมันมีพิชผมจะเข้าใกล้มันไม่ได้
ไม่ใช่ระวังนะปลากระเบนมันมีพิช
ยะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยตอนนี้ผมหิวน้ำวะว่าไงลุง
คุณสนใจกินน้ำแถวเรือผมปะ
เท่าไหร่
มีพี่ชายคีบแหลมว่ายรอบเรือผมอยู่
<laughs> ไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้วมาอย่างไวเลย ไม่ไม่มีอะไรเลยว่ะเรือเป็นแต่ซากเรือว่ะเทพจ่าไม่มีอะไรเลยว่ะ
ผมว่าเราต้องรีบมีมี shelter แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ย มีถังน้ำมันเหรอเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เปิดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอหีบอีกแล้วเก็บก่อน
หีบนี่หีบนี่นี่หีบเหรอ
ไม่ใช่หีบไม้หีบไม้หีบไม้
อ๋อหีบไม้
ขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือก่อนแล้วเขาดำมาใหม่
ปาล์มทีสี่อัน
ฮู้ ฮู้ฮู้
หนึ่งสองสาม
ดำใหม่บุ๋ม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 ปนัดดาปนัดดาปนัดดา
สี่ งั้นผมวางเลยแล้วกันนะลุง shelter
วางวางเลยครับจ่าวางเลยวางเลยครับจ่าปนัดดาปนัดดาบุ๋ม
โอเคโอเค อ่ะอ่ะโอ้ยบุปนัดดาซะด้วย เดี๋ยวนี้เขาเป็นด็อกเตอร์แล้วด้วยนะ
เก็บ เอ้ยใช่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นี่ได้ของเฮ้ยถัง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 แป๊ดถังแป๊ด
เอ้ยลุงเป็นไง shelter เราเสร็จแล้วว่ะ
เฮ้ยเสียเหรอวะเดี๋ยวผมกลับไปผมได้ของมาดีเลยผมกำลังกลับไป
เชล shelter น้อยคอยรักเดี๋ยวต้องใช้ไม้สี่อันเพื่อทำแคมป์ไฟ
โอ้โหนึกว่าอะไรฉลาม
ที่แท้ก็อะไรนี่เอง
ไม่อะไรอะไรล่ะฉลามมันมีขี้ไปแล้วเดี๋ยวผมว่ายไปแล้วจ้ะ ไปแล้วผม <coughs> ซิ่งละซิ่งละซิ่งละผมกำลังตะเกียกตะกายทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง
แต่เธอไม่เคยมองเห็นค่าฉันเลย
เฮ้ยอืมไม่ใช่คนละเพลง
ทักครัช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 ไหม
นะครับอืม
Baby what's up ถ้าพระเจ้ารักแรงใจจะจะตึกตากตกทรงแบบเธอจะบ้าตายเดี๋ยวมันจะร่างไงอ่ะ
นี่เขา TikTok เฮ้ยคุณฟังมาไปกี่ร้อยรอบวะเนี่ยเอาเรื่องว่ะ
อุ้ย มาแล้วว่ะลุงเออ
ไหนวะเทพจ่ายไหนวะ shelter คุณไว้ไหนวะ
มันก็ต้องเป็นแบบ position ที่ดีที่สุดเลยอะ shelter เราอะ
โอ้อือหือ นี่ผมได้เดี๋ยวผมเอาของวางก่อนฮึบอ่ายังไม่ได้เช็คแล้วมีอะไรบ้าง
เราตัดอีกแล้วมันจะเป็นไม้ไหมวะ
เฮ้ยเรามีถังน้ำมันโออุปกรณ์เอ้ยมีเทปด้วยก็เทปก็เทปก็เทป
เฮ้ยนี่ไงได้ละ โอเค
อ่า
ลุงได้แคมป์ไฟละ
อะไรสิเฮ้ยตั้งเลยตั้งเลย
ลุงทำทำหินล้อมรอบแคมป์ไฟได้ไหมเพื่อความแบบว่า
มัน ถ้าคุณต้อง craft ไปที่มันเป็นเป็นแบบกองไฟที่มันมีหินสิมันมีนะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมเอาหินให้เอ๊ะผมเวลยังไม่ถึงว่ะผมต้องผมต้อง
นี่ไง
craft สักอย่างก่อน
อ๋ออ่าลุงงั้นลุงครับที่ตัดอ่าที่จุดไฟที่จุดไฟผมครับที่จุดไฟ
นี่ไง
ที่จุดไฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม craft ให้
โอเคได้ได้
ที่จุดไฟ
ได้ละ
ฮึบอ่าแล้วก็
ขอแบบจุดทีเดียวติดเลยนะเฮ้ย
นี่ นี่ไง
พึ่งพาได้มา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 
เป็นไง นี่ไงมาผมจุจีเอง
จุดเลยจุดเลยจุดเลยจีเลยจีเลย
อันนี้ใช่ไหมอันอันนี้ใช่ไหมอันนี้
ไม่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 ใช่อันนั้นที่นอน โอ้เดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่มีอะไรนอน
<laughs> อ๋อเพิ่มไป
อ่าเนี่ยจุดจุดจุดเฮ้ยโอ้โหเอาเลยหมุนเลยลุงปุ๊บปุ๊บโอ้โอ้โอ้
โอเค เอาไปยังนะ โอ้ ดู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 
โอ้พลังมือสุดยอดโอ้ยรอดละ
เฮ้ยหัดพระบิดา
รอดรอดละรอดละ หัดพระบิดา นี่เราจะรอดจริงๆใช่ไหม
รอดรอดรอด
โอเค
เฮ้ยทำไมพอจุดไฟแล้วมันมืดเลยวะมันรู้ได้ไงว่าต้องใช้ไฟตอนกลางคืนฮะเฮ้ยจ่า
ครับมา
ทีนี้ก็ต้องหาอาหารไม่ใช่เหรอวะ
หาอาหารโดยการแทงเหรอแทงปลาเหรอ
แท่งปลาไง
แทงปลามันต้องใช้เลเวลสองวะลุงครับไม่ได้เลย
เดี๋ยวเครื่องยนต์ผม อ๋อโอเคงั้นก็
ตอนนี้ผมผมยังเลเวลศูนย์อยู่เลย
อุ้ยมีค้อนมีไม้ ของมันจะใส่ไงทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาของออกก่อน
อาจจะต้องกินมะพร้าวผมว่าสิ่งที่ผมอยากมีตอนนี้ก็คือแคมป์ไฟเดี๋ยว
แคมป์แคมป์ไฟ
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ torch torch
ผมต้องทำใบมีดใบมีดผมทำไปแล้วเดี๋ยวทำมีดโอเค
ต้องการ torch ลุงมีกิ่งไม้ลุงมีกิ่งไม้สักอันไหม
ได้มีดมาแล้ว กิ่งไม้เหรอ
ครับมีปะ
ไม่เหลือแล้วนะจ๊ะ
งั้นงั้นเรามาช่วยกันตัดเอากิ่งไม้ก่อน
มามามาเราจะต้องทำพบพบไฟพบ
ใช่ใช่คบเพลิงคบเพลิง
มามาพบเพลิงไฟจีจี
อ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ตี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 
แล้วคืนนี้เรานอนที่เดียวกันลุงจะทำอะไรผมปะเนี่ย
จะเหลือแล้วจ้ะ
เฮ้ยไม่ได้นะถ้าไม่ทำนี่เสียเวลานะ
ใช่ไม่ทำมันมันเสียเอานะมันเสียนะ
<laughs>
ยุคนี้ไม่ทำเนี่ยเสียของนะ
อ่ะลุงได้ละเดี๋ยวไปจุดไฟมาให้
เออเพิ่มเพิ่มความสว่างบนเกาะเดี๋ยวผมสับสับไหนๆก็มีแล้วสับไปก่อนเลยกันสับให้มันแตกไปเลยกันเออเออ เออเออ
อ่ะลุง ภารกิจแรกในค่ำคืนนี้ก็คือผมอยากให้ลุงเราสองคนเนี่ยเดินหา
อ่ะ
ลูกมะพร้าวก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่มีอะไรกินเราจะตายซะก่อน
งั้นก็ต้องหาอาหารโดยการลกมะพร้าวก่อนเพราะเรายังจับปลาไม่ได้
ใช่กินกินมะพร้าวก่อน ใช่จับปลาไม่ได้หรือไม่ก็มีปูอาจจะจับปูได้ก็ได้นะลุงลองหาไหมอาจจะกินมะพร้าวเบื่อแล้ว
พี่ตะปู เมื่อกี้ผมเห็นปูแถวนี้ไว้ตอนผมเดินมา
อ่ะลอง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 
เทพจ่าแถวนี้เลย
ไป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 
มันอยู่แถว
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องให้เดี๋ยวส่องให้
ฝั่งนี้ดิกี้
อ่า
แถวนี้มีไหมนะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ลุงจับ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 ลุงจับจับจับสิ
เนี่ย จับจับแกวะจับแกอิดอิดอิดนี่ไงได้เลยแทงตายเลย
โอ้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ยสวย
แล่เลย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 
โอ้แล่แล่แล่เอาแล้ววะ
แล่
ได้กินปูแล้ววะ
เอาเลยเว้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดมีอีกไหม
เฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
มีอีกสักตัวไหม
หาหาไอ้สักตัวจะได้แบ่งกันคนละตัว
เออคนละตัวปาร์ตี้ปาร์ตี้ปู
มือแรกมือแรกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงใช่ปะใช่จ้ะใช่จ้ะใช่ปะ
มือ ไหนไหนไหน โอ้เอาเอา
จะว้าว
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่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 
โอเคโอเค โอเคไม่ได้มันไปลึกแล้วไม่ได้ไม่ได้เราลึกไม่ได้ลึกลึกไม่ได้
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ลึกไม่ได้ลึกไม่ได้เราต้องหาต้องหาแถวนี้
อ่าฮะฮะ
หาหา
เออจ่ากูต้องเดินหามีไหมมีไหมอีกสักตัวหน้าเอ้ยมันต้องมีดิครอบครัวนายไหนเพื่อน
เออ
เออ
หรือมันไปอยู่ใน
มันจะไม่มี
King of Cap หมดแล้ววะ
เฮ้ยคนละเกม
อ๋อเหรอ
คนละเกมโอ้อันนั้นก็เถื่อนเกินปูเลย
ปูปูเดี๋ยวนี้ยิงอูซี่เลยลุง
เฮ้ยจ่าจ่าจ่า
เฮ้ยนี่เอาเร็วเร็วลุงลุงอ่าเออเอาเลย
เฮ้ยผมโดนอะไรวะผมโดนอะไรผมโดนอะไรวะจ่ามีอะไรตรงนี้วะตรงหน้าผมผมเหยียบอะไรวะเมื่อกี้คุณเดินไปข้างหน้าดูดิมีอะไรวะคุณโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้
มันอาจจะมีพิษหรือเปล่าลุงดูดิลุงติดพิษไหม
เออตรงไหนวะ
ติดไหมติดพิษไหม
status ไม่มีนะ
โอเคก็แสดงว่าไม่ได้โดนอะไรมั้งคิดมาก
อ่ะแล่ให้ เดี๋ยวไปย่างกัน
อ่ะเฮ้ย
อ่า
มือนี้เอาเลยลุงเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มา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 
มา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 
เฮ้ยมือแรกก็เอาแล้วกิง้ปู
ไอ แซบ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 
กิงปูกิงปูเดี๋ยวเก็บปูมากล่องเนื้อปูนี่แล้วก็
อ่า
วางแล้วก็
เออวาง อ้าว
วางอ่ะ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 โทษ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 
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุดใหม่จุดใหม่
แล้วแล้ววางอีกอันยังไงอ่ะผมมีอีกอันหนึ่งในมือเนี่ยเนี่ย
มันอาจจะต้อง
วางวางวางยังไงนะ
อาจจะต้องทีละอันมะทีละอัน
วางใส่ไม้ได้ไหม ทีละทีละอันเหรอ
อ่าอาจจะใช่ทีละอัน
โอเคทีละทีละอันก็ต้องรอ
งั้นงั้น งั้นไม่เป็นไรลุง
ฮะ
เราย่างปูไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาอันนี้เครื่องดื่มเครื่องดื่มดีกว่าเครื่องดื่ม
มะพร้าว
อ่าทำไม
จ้าผมอยากกินไอ้นกพวกข้างบนว่ะมันน่ากินจริงๆนะดูดิมันพันธุ์อะไรดูปีกมันใหญ่แปลกๆว่ะ
ลุงลุง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคราฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ได้ไหมผมจะยิงให้ลุง ตอน
<laughs> มันโอ้โหดูตัวมันใหญ่ดิ ปีกมันใหญ่มากเลย
ลุงปูเรายังไม่ทันได้กินเลย
<chuckles>
กินปูให้เบื่อก่อนแล้วค่อยกินนก
<laughs> อยากกินสักปีก
ลงลง
นี่เราเหลือมะพร้าวต้องหาก็ต้นมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอมีต้นไหนข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ไงต้นนี้ต้นนี้มีลูกไหมมีไหมมีไหม
มีไหมไม่เห็นไม่เห็นนะต้นนี้มีปะ
ไม่มี ต้นนี้มีไหม
มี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 
อ่าอ่าลงไปไปเลยไปเลย
ผมเองผมเอง
อ่า โอ้สุขะ
<chuckles> ซีซ่า
สุขะ สุขะสุขะอุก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 ะ
ซีซ่าอยากกลับบ้าน ไหนไหนนะอยู่ไหนไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนมองไม่เห็นเอ๊ะเดี๋ยวปะ
หยิบหยิบเลยเดี๋ยวตก เอาแล้ว
จะ ผมน่าจะมีเวลาอีกไม่นาน ยังไงคืนนี้ผมขอสักทีนะจ๊ะ
กูว่ามัน
นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเด็กจิ๋วโอเคได้แล้วได้แล้วโอเคขึ้นผิดทางไอ้เวรเอ้ยตกลงมาเฉยเลย
อ่า แล้วขาหักแล้วลุงจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนาฬิกาก่อนชีวิตเป็นไงบ้างโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่จ้ะผมยังมีชีวิตอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้นนี้ผมปีนเอง
จ้าจ้าจ้าดูท่าเดียวผมจ้าท่าเดียวจ้าดูท่าเดียว
มันมองไม่
จ้าจ้า
ลุงมันมองไม่เห็นลุงอันนี้ปะ
โอเคคุณไปเก็บก่อนคุณไปก่อนคุณไปเก็บก่อนคุณไปเก็บก่อนขึ้นไปขึ้นไป
อ่านี่โอ้โห
โอเค เฮ้ยเบื่ออาชีพดีกว่าผมไม่ได้ไปเรียนมาไง
ถึงมองไม่เห็นมันก็ มันต้องเรียนนะของแบบนี้
คุณเดินผมเดิน จ้าจ้าคุณอย่ารีบดิ คุณอย่ารีบดิ รีบรีบดิก็แกคงเจ็บขาด้วย
เอ้ย เดินให้มันสง่าผ่าเผยหน่อยสิวะ
เออ สง่าสมาเลยละสง่ามาเปิด
คุณจะมาเดินมาเป็นนักลงนักเลงแบบนี้ไม่ได้นักเลงเหรอสายนักเลงกูเดินมาหมดแล้ว
โอ้ ไม่ใช่นักเลย กูเจ็บขา
ปูไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ย
วิ่งก็ไม่ได้ด้วยน้ำจ่า
ลุง
วิ่งไม่ได้
ผมห่วงปู
จ้า หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยได้แล้วได้แล้วหยิบปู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 
โอ้ โคโคนัท
หยิบปู
อ่ะ
เป๋แล้วกูอ่าเดี๋ยวผมจะวางอีกชิ้นหนึ่งให้ย่างอีกชิ้นหนึ่ง
เอ้าชิบหายแล้วลุง
ฮะ
มะพร้าวผมไปไกลแล้วอะ
อ้าวไปไหนมันกิ้งลงไปนี้ไม่ใช่เหรอ กิ้งไปอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
มะพร้าวมะพร้าวตกทะเล
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ลุงหยิบให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไฟผมมัน
ได้ได้โอ้โห โอ้โหใช้คนเป๋ซะด้วย เดี๋ยวจัดการให้ครับ <laughs> นี่มาแล้วมา
เขาเพอผมมาจะถาม อ่า
<laughs>
อ่าอ่าเดี๋ยวโอ้โหโอ้โอ้อ่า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 ค่อยค่อย
<laughs>
อ่าวาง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 
ตอนแรกก็ไม่ลำวาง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 อ่ะ
อ่า
เออเออ
อ่ะคนละลูกไปคนละลูก อ่า
เอ้ยผมมีผมมีอีกลูกเดี๋ยวผมมีอีกลูกหนึ่งขี้ละขี้ขี้ ขี้ขี้ วันนี้ลูกวันนี้
เออโอ้โห ขี้ออกมาเป็นอ่ะ
กรึบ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 หน่อยกรึบกรึบเลย
อันนี้ จอกนี้แด่ความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีของเรา
อ่ะ ของหมู่เห่าใช่แล้ว
ในอนาคต
ในครึ่งแรกในอนาคตและในคืนนี้ที่เราใช้ชีวิตกลอกมาได้อย่างน้อยครึ่งวัน
อ่า
หลังจากนี้ขอให้อ้วกับอ้วแล้วก็อ้วโชคดี
ไม่ผมด้วยผมด้วยผมด้วย
นะ อ่าโอเคพวกเราโชคดีมีชัยโชคชัย
ไอ้ลุงลุง ผมว่าสำเนียงจีนเนี่ยมันง่ายเกินไปว่ะมันธรรมดามันเบสิกเอาสำเนียงจีนแบบตะวันออกเฉียงเหนือได้ไหม
อ่ะง่ายเกินไป อ่ะ โอเคมื้อนี้เฮามานะลงตัวกันแล้วเฮาก็สีมาสมนุงจุ้มจุ้มกันอยู่ เฮาก็สีคือขึงอีพ่ออีแม่กล่องว่าที่เราเช็คชีวิตถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะข้างน่ะให้ประสบการณ์เรามาถึงแม้ชีวิตเราจะมาอยู่บนเกาะไอเวงแต่ไรโสโครกนี่ก็ตามแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะ
อ่ะ
เราใช้ชีวิตอีจากแมงงอดแมงเงา
อ่ะ
อ่าแมงงงแงงนี่เราก็ต้องระวังมาสิเข้ากกหูเอา
โอเคเออขาเป๋แล้วพูดเยอะด้วยอ่ะมันจริงแล้วเนี่ยจริงแล้วจริงแล้ว อ่ะเดิมเดิมเดิม
เดิมเดิมเดิม
อ่าอ่ะอ่ะเนี่ยต่อด้วยเนื้อปูเนื้อปูเนื้อปู
วางวางจะเนื้อปู คุณเอาไปแล้วใช่ปะ
เอามาแล้วเอามาแล้วอ่ะ
อ่าผมเอง
อ่ะโอเคเอา
จะเอาคุณเอาเอาปูคุกฝุ่น
อ่ะ และ
โอเค
มื้อนี้
มาแล้ว
เราจะขอให้
ให้
อร่อย
ให้
แดกแม่งหิว
อร่อย กูตั้งใจฟังอยู่
โอ้โหอิ่มปื้อเลยลุง
แม่
สุดยอดสุดยอดมามา มานอนดีกว่า
เอ้ย เออต้องต้องต้องนอนบ้าง
อ่ะ save
save save ก่อนอ่า
อ่ะ save อีกที
แล้วก็
กันเหนียว
แล้ว
แล้วก็ sleep
<laughs> แล้วก็ sleep
อ่าแล้วข้ามคืนผ่านพ้นคืนนี้ไป
เฮ้ย
เฮ้ยกี่โมงวะเนี่ยเอ้าทำไมตื่นมามันมืดเหมือนเดิมอ๋อตีห้าตีห้าลุงลุงลุงเห็นเกาะฝั่งนู้นไหม
ทำอ่ะ อ่ะเห็น
part หน้าไหม part หน้าเราไป
part หน้าเราต้อง
เราไปเกาะฝั่งนู้นกันไหม
เดี๋ยว part หน้าเราก็ต้องทำอาวุธเตียงจับปลาเตรียมอาหารแล้วก็ไปฝั่งนู้นให้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวนะเราจะไปยังไงแทบจะมีสองอย่างเราจะว่ายไปหรือเราจะทำแพไป
ไม่เรามีไอ้นี่ไงเรือชู
อ๋อเอาอยู่ไหน จะ เรือ เรือที่คุณเอามาอยู่ไหน คุณจอดฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอแทบจะ เขาเพิงอยู่ไหนแทบจะเขาเพิงกันไหนเขาเพิงกันไหนเขาเพิงกันไหน คุณช่วยจำแสงสว่างทีผมสงสัยว่ะผมมีข้อสงสัยว่ะคุณมาผมเดินรอบเกาะดิแป๊บนึงดีวะ กูก็อยากจะรีบไปดูขากูก็ไม่เคยเข้าใจกูสักทีเลยเวยเอ้ย
ไม่ผมผมจำได้ผมจอดไว้ฝั่งนี้เนี่ย
ใจเปล่า
ใช่
แล้วแล้วมังอยู่ไหนอะ
อืม ไม่ก็ไม่ไกลหรอกมั้ง
เจ้าจ๋า
ผมจำได้ผมลงสมอไปแล้วนะ
เจ้าจ๋า
มันใส่สมอมันเท่เสมออยู่แล้ว
เช็คดูดีๆตอนคุณเอาเช็คตอนคุณทิ้งสมองคุณทิ้งไว้ข้างเรือเนี่ยทิ้งกลางเรือทิ้งกลางเรือมันรั่วหรือเปล่า <laughs> มันจมแล้วชิบหายจะชวนไปเกาะนู้นไหม <laughs> ไม่มีอะไรไปเนี่ย ถ้าเราถ้าเราว่ายไปผมว่าน่าจะไม่เหลือนะ
ผมว่าปลาฉลามมันน่าจะมาเอาเราเป็นอาหารอันโอชะอย่างเป็นแน่แท้
ไม่น่าจะรอดขนาดออกไปใกล้ๆมันยังแวะเวียนมารอบหนึ่งสองรอบแล้ว
ลุง ผมว่าเราต้องคาแพไปว่ะ
จ้ะว่าไง
จริง
<laughs> ต้องใช้ part หน้าต้องมีแพ
<laughs>
อ่า part หน้าต้องเล็งแพอย่างเดียวเลย
หรือไม่เราเราก็ต้องว่ายน้ำหากันนะลุง
คุณทำอะไร ไม่น้ำหาอะไรหาไอ้เรือส้มอ่ะนะ
ใช่
มันจะมีเหรอถ้ามองด้วยตาเปล่ามันไกลมากแล้วจ้ะไม่เห็นอะไรเลยนะถ้าเห็นก็คือไม่ไปถึงเกาะเลยนะ
ไหนวะ
ผมว่า
เดี๋ยวผมหา
ผมต้องคำนวณไม้บนเกาะนี่ว่ามันจะพอสร้างไหมวะพวกเรารอบหน้าเนี่ย
เอ้ยช่างมันปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตสำหรับวันนี้ก็
เออ ใช่
ไปก่อน
ไป
สวัสดีสวัสดีครับ
เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับเจอครับพาหน้าขากูจะหายไหมเนี่ย